สวัสดีครับ ขอรีวิว ไดฮัตสุมิล่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mira mint นะครับ เครื่อง EF หัวฉีด 660 cc ครับผม กันชนหน้าสั้นแล้วนะครับ สวยงาม ล้อตัวนี้เป็นล้อกระทะขอบ 13 นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 รู100 114 แล้วก็ 110 นะครับ ใช้ได้ทุกรูเลย สีสันภายนอกสวยงามนะครับ สีเงามากเลย กันชนหลังนะครับ จากคลิปที่แล้ว มีแผลรอยชนอยู่ตอนนี้ผมทำสีให้หมดแล้วนะครับ เก็บแผลกันชนหลังเรียบร้อยครับ ตามที่แจ้งไว้ว่าจะกลับมาแล้วจะมาแก้ไขให้ก่อนนะครับ คันนี้มีลูกค้ามัดจำแล้วก็หลุดมัดจำไปแล้วนะครับ พอดีรถของลูกค้าไม่จบนะครับ แก้ไขแล้วครับกันชนหลัง สีสันรอบคันยังเงานะครับ ยังสวยนะสีบอล เงาฉ่ำเลยครับคันนี้ คันนี้โป๊น้อยนะครับ เสียงเคาะดังกองกองเลย คันนี้ภาษีหมดปี 68 นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ผมนั่งรถไฟไปรับรถมาจากลำพูนขับกลับเองนะครับ เติมน้ำมันแก๊สโซ 95 ใช้ไปประมาณ 1,300 1,400 นะครับ น้ำมันยังเหลือนะครับ รถไม่มีผุนะครับคันนี้ ภายในสวยนะครับ ทั้งแผงประตูทั้งเบาะนั่งนะครับ รถเป็นเกียร์ออโต้ครับ สวยงามครับภายในไม่มีขาดเลยนะครับ มีวิทยุให้นะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ผ้าหลังคาสวยไฟกลางเก๋งใช้ได้นะครับ ดูด้านหลังฝาท้าย งานเรียบร้อยนะครับ ภายใน มีลำโพงให้แล้วนะครับ แต่วิทยุเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนะครับ ยังไม่ได้ต่อนะครับ เรียบร้อยครับสะอาดเรียบร้อย เป็นรถที่น่าใช้เลยครับ ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดี เรื่องการเดินทางไกลไม่ต้องห่วงครับ ผมเทสให้แล้วนะครับ 600-700 โลไม่มีปัญหาเลยนะครับ รวดเดียวผมไม่ได้แวะค้างคืนที่ไหนนะครับ ขับไม้เดียวกลับเลย โดยรวมสวยงามมากครับ สรุปนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง EF 660 cc นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีดนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้ว รายละเอียดอื่นๆ มาดูรถมาลองขับได้นะครับ ที่อยุธยาหลวงปู่ทวดครับ เบอร์โทร 0624626926 ครับ เปิดราคาไว้ 55,000 บาทครับ พร้อมขับส่งกิโลเมตรละ 5 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ